สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องแม็คโครซิ่งนะครับ แม็คโครเล็กเล่นของใหญ่อีกแล้วครับล้มไหมครับ ล้มไหมครับ
มาตู้จะมาทำลายเดิมทมเลยเนาะ
เอาครับ จัดครับจัดครับล้มไหมครับโอ้โหเสียดายมากเลยครับต้นนี้ครับ ปกติเขาซื้อต้นละ 3-4 พันนะครับ ล้มแล้วครับ แม็คโครเล็กเล่นของใหญ่ครับอันนี้ หน้า สนใจใช้บริการติดต่อได้ครับแม็คโครเล่นเล็กของใหญ่ครับ คูโบต้า KX 913 Super Series 2 ครับ จัดให้ครับ ทำงานชั่วโมงละ800ครับ รับย้ายดินทอยดินครับ ไม่ว่าจะล้มต้นไม้ขุดโพน ปั่นกันเทนา ขุดฟุตติ้ง ขุดคลองโคกหนองนาโมเดลนะครับเราก็รับทำครับ ราคาบ้านๆครับสนใจติดต่อได้นะครับ วันนี้อยู่บ้านนิคมเขต5ต่อครับ ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับบรรยากาศครับโอ้โห แดด พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วครับ สวยครับ สนใจใช้บริการติดต่อทักแชทมาได้ครับ เฟซ ชื่อว่ารถ6ล้อดำเคลื่อนที่เร็ววงขันนะครับ นี่ครับถอยไปดำฝั่งนู้นนะครับ รถเสียยศกำลังดันอยู่แล้วครับ ไหวหรือเปล่าครับ มาดูครับเจ้า KX 913 Series 2มาดูครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ นี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ